สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้เรามาเรียนรู้ภาษาัภาษาอังกฤษคําว่าครอบครัวครอบครัว family family f, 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 f a m i l y family ครอบครัวนะคะเริ่มเลยค่ะ แก a นฟา r g อแกรนฟา h e อปู N ่หรือตานะนี่ปู่หรือตา G R A N D F A T h E R แกรนฟา h e อปู r ่หรือตานะคะ d กรนมา r g อแกรนมา h e อ G R A N D M O T S E R แกลนมาคือย่าหรือยายค่ะ Uncle Uncle ลุงน้าหรืออา U N C L E Uncle Uncle ลุงน้าอา อานอันป้าหนา้นาหรืออาอยอานป้าหนา้นาอเอลด์บัตเตอร์เอลด์บัต พี่ชาย E L D E R B R O T H E R อ e b า e r พี่ชาย e e e L t e s i s t e e r พี่สาว E L D E R S I S T E R ์ซ e สเตอ e r daughter d a u ลูกสาว daughter d a u g h t e ลูกสาว s ั n son ลูกชาย son ลูกชาย nephew nephew หลานชาย N E P S E W nephew nephew หลานชาย niece niece หลานสาว N I E C E niece หลานสาว wife wife ภรรยา W IFE ไว้ภรรยา Husband Husband สามี S, S, e Hus band. Hus band S U S B R A N D Husband สามี Younger Brother Younger Brother น้องชาย Y O U N G ยังกู e bro, t s e r, บาร์คือยังกูบาร์ค e ือน้องชายยังกูซิสเตอร์ยังกูซิสเตอร์น้องสาว y o u n g e r, s i s t e r, ยังกูซิสเตอร์ ทวินทวินฝาแฝดทวินฝาแฝด T W I N ทวินฝาแฝดทั้งหมดนี้คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษคอรอบครัวนะคะ